มื้อนี้ออกมาสวน มาจ้างคนเกี่ยวข้าวให้เนาะ ได้สิบปลายคนวันละแสนห้า สวนบ้านดงคำหลวง ซิตี้ มีข้าวอยู่สองไร่ ไร่เทิงแล้วแล้วแต่มันบ่เป็นตาได้ข้าวหลาย ปีนี้ฝนบ่ดีแน่ หว่านแต่หัวปีแน่มันก็เลยบ่อยากออกเนาะ มันแดดหัด คือในนี้ละห่างค่ะดอน อันนี้ไร่กล้วย สวนไร่กล้วยของเรา อือหือ ร่มเย็นมากๆ เดี๋ยวสิมาหากล กลมันแถวป่ากล้วยเนาะ มีอยู่เครือมันแซงนี่
บ่ยานางนะ
อืม ใช่ แม่นแม่นเอาค่ะ ไป
อยากคิวๆอ่ะ
มาสุดหนาสิเข้าป่ากล้วย มากลมัน ต้นทุเรียนเฮาจักอยู่ทางใด มันมาเบิดแล้วบ่ แดดแท้แดดว่าให้ปีนี้ กล้วยแหล่บ่อึดเด้อ ไผอยากได้อยู่สวนพี่ อยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์
เอาตัวคม
งามงามหมากเพิ่นก็แหล่แหล่ แซ่บหวาน หวานออกผาดๆเป็นหากยาเนาะ กล้วยแหล่ หน่อไม้เฮานี่ปลูกสุด สุดแดนข้างนั้นข้างนี้ สามสิกิน บ่ได้เปิดลงมาเด้ เสียงเพลงเนาะ ไปใกล้บ่ได้ จะติดลิขสิทธิ์ ได้อยู่บ่เด้ สามสิบสอบนั่นนี่ฮะ ปีก่อนได้ร้อยสอบเนาะ ร้อยสอบกับมดแดง ร้อยปลาย ปีนี้ได้สามสิบ สี่สิบก็ถือว่าปุ่น ไปจ้า